สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรากลับมาเจอกันในช่วงเวลาของรายการคลินิกไทยจีนเช่นเคยนะคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมที่สนใจเทปรายการที่ได้ออกอากาศไปไม่ว่าจะเป็นตอนใดก็ตามสามารถที่จะโทรศัพท์มาสั่งซื้อได้ตอนนี้เราทำออกมาเป็น DVD เรียบร้อยแล้วนะคะเราทำทั้งหมดอยู่10ตอนก่อนค่ะมีเรื่องเกี่ยวกับ ชาจีนถิ่นมังกรนะคะชาจีนถิ่นมังกรเนี่ยทำออกมาอยู่2เทปด้วยกันนะคะ การแก้อาการไอโดยการใช้สาลี่นะคะขิงในทฤษฎีแพทย์จีนตังกุยนะคะภาวะการมีบุตรยากแล้วก็ยังอีกหลายๆเรื่องนะคะที่เราจะทำตามออกมานะคะเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจนะคะสามารถที่จะโทรศัพท์มาสอบถามกับทีมงานได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 906 3991 นะคะ 086 906 3991 นะคะและก็หมายเลขโทรศัพท์นี้คุณสามารถโทรศัพท์มาแนะนำติชมรายการได้นะคะบางท่านอาจจะอยากให้อาจารย์พูดถึงสมุนไพรตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษหรือเปล่าอยากให้อาจารย์พูดถึงโรคใดโรคหนึ่งเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือมีประเด็นอะไรที่อยากจะติชมแนะนำรายการก็ยินดีเลยค่ะโทรศัพท์มาเบอร์นี้นะคะ 086 906 3991 นะคะ 086 906 3991 นะคะยังไงก็โทรศัพท์เข้ามากันแล้วกันนะคะเอาละค่ะวันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณหมอวิวัฒน์จงหมายลักษณ์ตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ วันนี้นะคะอาจารย์จะพูดถึงเรื่องของคือจริงๆแล้วเนี่ยกรรมวิธีที่เราเรียกกันว่าม็อกซ่าเนี่ยอาจารย์นะคะเราก็คุยกันมาหลายตอนแล้วนะคะ ม็อกซ่าที่ไป แก้ไขอาการต่างๆที่เราคุยกันเนี่ย หลายคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจม็อกซ่ามันเป็นยังไงอาจารย์ให้อาจารย์ทวนอีกสักหน่อยนึงบางท่านอาจจะไม่ได้ดูตอนก่อนหน้านี้ที่เราเคยคุยไปแล้ว
คือม็อกซ่าเนี่ยจริงๆมันเป็นวิธีการรักษาร่วมกับฝังเข็ม
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็มีบทบาทสำคัญมาก
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ย หมอฝังเข็มทั่วไป
ไม่ค่อยใช้กัน
ไม่ค่อยใช้
เขาจะใช้แต่เข็มซะส่วนใหญ่
ไม่ค่อยใช้ ใช่นี่มีบางอาการที่ใช้ม็อกซ่าเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างจะดี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อย่างที่เทปที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องใช้
ค่ะ
ป้องกัน
ค่ะ
อาการที่จะเป็นสโตรกหรือ
อืม
อัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย
อือฮึ
เราก็ใช้ม็อกซ่าได้ นะครับ
อืม
มันจะมีอยู่จุด4จุดในร่างกายก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องแผลกดทับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อยากจะต่อเชื่อมกับคราวที่แล้วที่พูดถึงว่า
อัมพฤกษ์อัมพาต
แล้วอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยถ้าเรามัวจะไปรักษาตอนที่มันเป็นแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รักษายาก
อ๋อเออๆๆอะฮะอะฮะ
ไม่ใช่รักษาไม่ได้เดี๋ยวรักษายาก นะครับ
ค่ะ
ถ้ามันสามารถป้องกันได้เนี่ย
ค่ะ
มันจะวิเศษมากเลย
เออใช่ๆ
นะครับ แล้วมันก็มี4จุดง่ายๆในร่างกายที่เราสามารถ
ค่ะ
คนไข้สามารถทำเองก็ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ใช้ม็อกซ่าลนที่ขานะครับผมจะมีหุ่นให้ดู
อืม อะ อันนี้เป็นหุ่นนะคะ
นะครับ
อันนี้คือตัวหุ่น ค่ะอาจารย์
สองข้างเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้จุดหนึ่งคือใต้หัวเข่า
ค่ะ ตรงนี้นะคะอาจารย์ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้กระดูก
ต้องด้านนอกนะคะอาจารย์
หน้าแข้งนะ
ตรงนี้นะคะตรงจุดนี้นะคะ
นะครับวิธีทำก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะให้ญาติทำให้ก็ได้นะครับคนไข้นั่งกับเก้าอี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับพอนั่งกับเก้าอี้ปั๊บงอขาแบบคุณอ้อยเนี่ยนะ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็กดตรงลูกสะบ้าเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีรอยบุ๋ม
สมมุติอันนี้เข่าไว้อาจารย์นั่งอย่างนี้นะเอาให้แต่ละท่านเห็นนะอันนี้เข่านะคะถ้าเรากด
ครับ แล้วก็กดมีรอยบุ๋ม
บุ๋มไหมอาจารย์บุ๋ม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 อยู่บุ๋มอยู่
แล้วก็ใช้นิ้วมือคนไข้เนี่ย วัดลงมา4 นิ้ว
4 นิ้วประมาณนี้
มันก็จะอยู่ใกล้ๆหน้าแข้งด้านนอกนะ
ด้านนอกอ๋อก็ต้องอย่างนี้เนาะอาจารย์นะ4 นิ้วแล้วก็อยู่ตรงนี้ประมาณนี้
เถิบมาอีกนิดนึง
นี่
นะตัวนี้จุดหนึ่ง
ค่ะอันนี้คือจุดหนึ่ง
และอีกจุดหนึ่งคือตะตุ่ม
ค่ะ ตาตุ่มตรงใกล้ๆเอ็นร้อยหวายเนี่ยนะอาจารย์นะ
ตุ่มนอกนะ
ค่ะค่ะ
นอกหมดเลยนะ
ค่ะ
ตะตุ่มเนี่ยเอายอดตะตุ่มเป็นตัวตั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สี่นิ้วมือวัด
ค่ะ
มันก็จะอยู่ประมาณ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สองจุดสองข้างเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
สองข้างเหมือนกัน นะครับลนทีก็ลนทั้งสองข้าง
ค่ะ
อาการที่เราเคยบอกว่ามันเตือนว่าจะเป็นอัมพาตเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรารู้
ค่ะ
เรารับ message มาแล้วเราแปล
ค่ะ
message ออกแล้ว
ค่ะ
เราก็จะทำการป้องกัน
อืม
เพื่อไม่ให้เป็นอัมพาต
อืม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 
นะฮะ โดยลนจุดละประมาณ 5-7 นาที
ค่ะ
ห่างจากผิวหนังประมาณ2 เซน
ค่ะ
หรือต้องให้คนไข้มีความรู้สึกอุ่นๆ
ค่ะ
แต่ไม่เจ็บเหมือนกับโดนอะไรกัดถ้าเจ็บเหมือนโดนอะไรกัดนี่แสดงว่าเราใช้แท่งยาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใกล้เกินไป
อ๋อฮะ
นะแต่ถ้าไกลเกินไป
ค่ะ
ลนสักขนาดนี้ก็ไม่ได้ผล
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยตรงผิวหนังที่ลนเนี่ยจะต้องมีรอยแดงๆอันืนั้นแสดงว่าถึงไฟแล้วเราเอามือจับดูว่าร้อนหรือเปล่า
ค่ะ อ ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้อนระอุที่ผิวหนังเราไหม
ค่ะ
ถ้าร้อนระอุที่ผิวหนังแสดงว่า
ค่ะ ค่ะ
ถูกแล้ว
อาจารย์เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวอ้อยอธิบายนิดหนึ่งก่อนบางท่านอาจจะยังนึกภาพตามไม่ทันคือม็อกซ่าเนี่ยก็คือแท่งยา นะคะถ้าแต่ละท่านได้เห็นภาพเนี่ยนะคะจะเห็นว่ามันเป็นแท่งยาสมมุตินี่คือแท่งยา ในตัวแท่งยาเนี่ยจะประกอบไปด้วยสมุนไพรที่มีชื่อว่าโกฐจุฬาลัมพา
ถูก
นะคะเป็นโกฐจุฬาลัมพาก็เอามาอัดเป็นแท่งยานะคะเวลาใช้เนี่ยเราก็จะตัดเป็นข้อ
ไม่ตัด
ตัดไหมอาจารย์อ๋อไม่ต้องตัดอ๋ออันนี้ถือเป็นแท่งยาวๆอย่างนี้เลยแล้วก็จุดปลายเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาลนในจุดที่อาจารย์บอกเดี๋ยวขอทวนจุดกันสักนิดนึงก่อนเผื่อบางท่าน
ไม่ตัด ถือเป็นแท่ง นะ ใช่
จะไม่ทันนะคะเอาที่ด้านสมมุติคุณนั่งอย่างนี้นะคะอันนี้ด้านขวาอันนี้ด้านซ้ายถูกไหมฮะคุณนึกตามอ้อยนะถ้าด้านขวาสมมุตินั่งปุ๊บเนี่ยนะคะอาจารย์บอกว่าอยู่บริเวณอันนี้เข่าอันนี้เข่านะคะ เอามือเนี่ยอาจจะนั่งอย่างที่อาจารย์นั่งนะคะแล้วก็เอา4นิ้วทาบใช่ไหมคะอาจารย์4นิ้วมือของเราเนี่ยทาบนะคะทาบเสร็จแล้วเนี่ยจุดมันจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมอาจารย์จุดมันอยู่ประมาณนี้
นี่ถ้าผมจะโชว์ขามันจะสวยไปหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ อาจารย์เอาขาก็ได้ค่ะอาจารย์
นะผมจะโชว์ขา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เอาของจริงเลยอ่ะ
ถ้าเรานั่งแบบนี้ นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้กดเนี่ยจะมีรอยบุ๋ม ลูกสะบ้าอยู่นี้นะ
เดี๋ยวนะคะอาจารย์อันนี้ลูกสะบ้า
ลูกสะบ้าอยู่นี้
อันนี้ลูกสะบ้า
แล้วมีรอยบุ๋ม
ถูกต้องค่ะนี่จะเป็นรอยบุ๋มถูก
เสร็จแล้ว เราก็เอานิ้วมือวางทาบ กดอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
นะนี่รอยบุ๋ม
ค่ะ
อันนี้มือทาบ4 นิ้ว
อ๋อ
จุดมันก็จะอยู่ตรงนี้
มันก็จะ อ๋อที่อาจารย์มีนี่ไง
ที่ผมทำไว้เนี่ย
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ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 แล้วเอาแท่งยาอย่างเงี้ยถือสมมตินี่แท่งยาเอามาลนอย่างนี้จะลนซ้ายลนวนซ้ายวนขวาก็ไม่ว่า
ท่าน จะวนซ้ายวนขวาก็ได้หรือจะจิกแบบนกก็ได้
ค่ะ
นะอย่างนี้
อันนี้คือแท่งยาไม่ใช่ปากกานะคะเดี๋ยวบางคนจะงงว่าใช้ปากกาหรือเปล่าไม่ใช่
นะ ใช้ปากกาทำไม่สำเร็จแน่นอน
อันนี้ <laughs> อันนี้เรา
นะครับ
สมมติฐานให้ฟัง
แล้วเสร็จแล้วตรงนี้ต้องแดง
อ๋อ
แต่ของผมทำขนาดนี้
ค่ะ
ผมทำเพื่อถนอมร่างกายทำให้สายตาดีนะครับผมทำเป็นแผลเป็นไว้เลย
อืม อ๋อเหรอ โอ้
แล้วเวลาผมจะมาโหลดเนี่ยมันเหมือนกับมีฐานอยู่แล้ว
ฮะ
พอไฟมันปุ๊บมันก็เข้าไปเลย
อ๋อ อ๋อ
ผมต้องการถนอมอันนี้เป็นจุดหนึ่งในจุด ยายุวัฒนะ นะครับ
หมอปิงก็มีอาจารย์แสดงว่าแพทย์จีนทุกท่านอยากรู้เป็นหมอจีนหรือไม่ก็ดูตรงที่เขาเนี่ย
ไม่ใช่ทุกท่านไม่ใช่ทุกท่าน
<laughs> ไม่
หมอฝังเข็มหมอฝังเข็มบางท่าน
ขนาดนั้น อ๋อหมอฝังเข็ม
นะหมอต้องเป็นหมอฝังเข็มนะ
อ่า อ๋อ
บางท่านนะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
จุดนี้
อ่ะอ่ะอ่ะนะคะอันนี้หน้าแข้งอันนี้เข่านะฮะแล้วก็อาจารย์บอกว่าให้กดแล้วมันจะมีรอยบุ๋มตรงนี้
นะ นี่
แล้วก็เอาสี่นิ้วของเราเนี่ยทาบไปมันก็จะอยู่ประมาณนิ้วก้อยก็อยู่ประมาณตรงจุดนี้คุณก็เอาแท่งยา
ห่างจากหน้าแข้งมานะ
ค่ะ
ไม่ใช่มาถึงนี่นะ ตรงนี้เองนะเนี่ยแข้งอยู่นี่นะ
อ๋อตรงนี้นะคะ ค่ะค่ะตรงนี้นะคะ
นะ ฮะ
แล้วคุณก็เอาแท่งยาสมมุติว่าปากกาด้ามนี้คือแท่งยานะคะก็เอาแท่งยาในจุดไฟเสร็จแล้วก็มาลนอย่างนี้นะคะลนจนรู้สึกว่ามันร้อน
ครับ อ
สักประมาณ 5 นาที
ุ่นๆ 5 นาที7 นาที 10 นาทีก็ได้
นะคะ5 นาที 7 นาทีอันนี้คือจุดแรก
จุดแรกนะ
จุดที่ 2นี่ตรงไหนอาจารย์
จุดที่ 2คือตะตุ่ม
อ๋อตรงตะตุ่ม
นะฮะนี่ตะตุ่มนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เอานิ้วมือวางแบบเดียวกัน แล้วกึ่งกลางหน้าแข้ง
ตะตุ่มขึ้นมาอ๋อตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์ตรงนี้นะ
ตรงกึ่งกลางหน้าแข้ง
ก็อีก 5-7 นาทีเหมือนกันข้างซ้ายข้างขวาเหมือนกัน
เหมือนกัน เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับแต่มีข้อแม้นะ
ค่ะ
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องดูแลมากหน่อย
นั่นน่ะสิเบาหวานเป็นแผลแล้วยุ่งเลยนะอาจารย์
ตัวนี้เคยมีเคสหนึ่งให้เมียไปทำให้เนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องเลย
ค่ะ <laughs> ต้องมารักษาแผลเบาหวานอีก
เพราะว่าความเป็นคนที่เป็นเบาหวานความรู้สึกของผิวหนังมันช้าอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
พอเขาบอกว่าร้อนเนี่ย
มันไหม้ไปแล้ว
มันไหม้ไปแล้ว
<laughs> มันไม่ทัน
แล้วเป็นแผลพอเป็นแผลแล้วมันก็จะมีปัญหา
ใช่ใช่ ใช่เพราะเบาหวานเวลาเป็นแผลรักษายาก
ต้องบอกว่า
ค่ะ
ทำระมัดระวังนิดนึงสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าเราบอกไปอย่างนี้แล้วคนควบคุมไฟไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
เป็นแผลแล้วมาตัดขาเนี่ยมาโทษผมเนี่ยเป็นบาปผมเหมือนกัน
ใช่อันนี้คือการรักษาโดยการใช้วิธีการ
นะ
การใช้ม็อกซ่าอย่างที่อาจารย์บอกไปรักษาไม่ใช่รักษาไปป้องกันอาการ
ป้องกัน
ถ้าใครกลัวจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็ทำวิธีแบบนี้
ใช่ คือเราพยายามที่จะเผยแผ่ความรู้ที่
มัน ค่ะ
ชาวบ้านสามารถป้องกันตัวเองได้
ค่ะ อาจารย์แล้วไอ้คำว่าป้องกันนี่คือหมายถึงว่าอย่างสมมติตอนนี้อ้อยเนี่ยอายุประมาณเนี้ยเราก็กลัวเหมือนกันนะอาจารย์นะอัมพฤกษ์อัมพาตไม่มีใครอยากเป็นน่ะ เราใช้มันตั้งแต่มันควรจะป้องกันสักกี่ปี
ไม่ควร
ทำไมอาจารย์
มันไม่จำเป็นไง
ไอ้อย่างสมมติอ้อยบอกว่าแหมอ้อยก็กลัวอัมพฤกษ์อัมพาตอ้อยก็ทำก่อนเลยได้ไหม
ก็มันอาจจะไม่จำเป็นถ้ามันยังไม่มีอาการเตือน
อ๋ออาจารย์กำลังจะบอกว่า
แต่ถ้าคุณทำ
ค่ะ
คุณจะได้ผลประโยชน์จากมันตรงที่ว่า
ค่ะ
ถ้าทำจุดนี้
ค่ะ
มันจะทำให้ร่างกายแข็งแรง
เอาจุดตรงเข่าเนี่ยนะอาจารย์นะ
นะ
วันนั้นทำไว้ก็ไม่เสียหลาย
แล้วก็ ถ้าคุณมีเวลาทำแล้วคุณทำได้เนี่ยมันดีมากเลย
อืม อ
นะครับวิธีที่เขาทำในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็ทำแบบมีวันหยุด
ื ม อื
นะครับมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบข้าราชการ
มค่ะ อ๋อค่ะ
คือจันทร์ถึงศุกร์ทำ
ค่ะ
แล้วเสาร์อาทิตย์พักผ่อน
เพราะ
ไม่ต้องทำมากทำมากคุณทำแค่อาทิตย์เดียวคุณเบื่อแล้ววันหลังคุณไม่ทำอีกเลยอย่างเงี้ย
อาจารย์เนี่ยว่าแค่อาทิตย์เดียวเลยอาจารย์บอกว่าทำทุกวันนี่ว่ายังมึนหัวอยู่เลยว่าจะมีเวลาได้ทำขนาดนั้นหรือเปล่า
เห็นไหมว่า ถ้าคุณอ้อยถามว่าทำก่อนได้ไหมที่ยังไม่เป็น
ค่ะ
มันก็เบื่อซะแล้วยังไม่ทันนะ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าไอ้ทำมันทำได้แต่คุณจะทนความเบื่อได้ไหมล่ะเพราะมันจะต้องทำทุกวันนะ
ใช่
เออแต่หมายถึงว่าทำได้ใช่ไหมอาจารย์
นะครับ ทำได้
แล้ว
ไม่มีผลเสีย
บางคนบอกว่าถ้าทำปุ๊บแสดงว่าอัมพฤกษ์อัมพาตฉันไม่เป็นแน่นอนขนาดนั้นไหมมันจะเป็นยาวิเศษขนาดนั้นหรือเปล่า
ไม่ถึงขนาดนั้น
คุณก็ต้องดูปัจจัยเสี่ยงคุณด้วยนะ
ถูกครับถูก
ใช่ไหมคะคืออาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้ากลัวเราป้องกันเรื่องของอาหารการกินการออกกำลังกายและใช้ตัวนี้เสริมอันนี้เห็นด้วย
ถูก ฮะ
แต่ถ้าเล่นจะใช้แค่การลนโดยการม็อกซ่าแต่วิธีการออกกำลังกายวิถีชีวิตคุณยังไม่ปรับเปลี่ยนมันม็อกซ่าทั้งตัวมันก็คงจะรักษาลำบากเหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็รูปแบบก็คือใช้ผสมผสานกันไปอันนี้ได้คนที่เป็นแล้วใช้ม็อกซ่าได้ไหมอาจารย์
คนที่เป็นแล้วใช้ได้
ยังพอได้อยู่ใช่ไหมคะอืม
ยังพอได้อยู่ นะครับ
ค่ะ
ใช้เพื่อทำอะไรครับเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง
อ
พอร่างกายแข็งแรงการฟื้นตัว
ื ม ค่ะ
จากการเจ็บป่วยเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้น
ค่ะ
อย่างสมมติว่า
ค่ะ
จุดที่เราบอกตรงนี้มันเป็นจุดที่เรียกว่า
ค่ะ
จุดที่รวมพลังชี่และเลือด
อื
เพราะมันอยู่บนเส้นลมปราณของกระเพาะอาหาร
ม ค่ะ
เราก็รู้ว่ากระเพาะอาหารเนี่ยเป็นแหล่งรวมของอาหาร
อืม
อาหารก่อกำเนิดพลังงาน
ค่ะ
สิ่งมีคุณค่าต่างๆก็รวมอยู่ในกระเพาะ
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายย่อยและดูดให้ลำไส้เล็กดูดซึมลำไส้ใหญ่ดูดซึมเพื่อไปก่อกำเนิด
ค่ะ
สิ่งมีคุณค่าต่างๆอันนี้ในแพทย์จีนโบราณเขาบอกว่าเส้นหยางมิงกระเพาะเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นที่รวมของชี่และเลือด
อื
นั้นจุดนี้เป็นจุดสุดยอดด้วย
ม ค่ะ เออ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 
ของการรวมชี่และเลือด แล้วมันสามารถที่จะทำให้ร่างกายเรามี เขาเรียกอะไรนะ
ภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันดีขึ้น
อื
พิสูจน์จากอะไรครับพิสูจน์จากว่าถ้าคุณทำบ่อยๆ
ม ค่ะ ค่ะ
คุณจะไม่เป็นหวัด สมมติว่าคุณเคยเป็นหวัด
อ๋อ ค่ะ
ปีละ6 ครั้ง
ค่ะ
ถ้าคุณทำเนี่ยปีนี้อาจจะเป็นหวัดแค่ครั้งหนึ่งหรือไม่เป็นเลยอันนี้เป็นตัว
อืม ค่ะ
บ่งบอกเหมือนกันว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้น
ค่ะ อ๋อ
อันนี้คือจุดนี้สำคัญมากในศาสตร์ของเรา
เออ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 
ผมจึงทำ ไว้เป็นสัญลักษณ์
อืม
ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ผมทำไว้เพื่อถนอมสุขภาพ
แล้วมันต้องให้เป็นรอยแผลเป็นอย่างที่อาจารย์ทำไหมอ่ะโอ้ยเห็นหมอปิงก็เป็นนะ
ไม่แนะนำ ไม่แนะนำ
เพราะ
เพราะว่า
มันไม่สวย
หนึ่งมันไม่สวยนะสอง มันเจ็บ
ก็แน่นอนนะอาจารย์
เพราะว่าเราจะปั้นลูกม็อกซ่าเนี่ย
อ่า
แล้วก็เอาวัสลีน มาแปะแถวเนี้ยนะเพื่อให้เอาไฟแช็กจุดแล้วให้ลูกไฟเนี่ยไหม้จนมัน
อ่า โอ้โห
ติดผิวหนังเลย
โอ้โหชีวิต
นะตอนที่มันเจ็บเนี่ยนะ
<laughs> ชีวิต
ตอนที่มันเจ็บเนี่ยเราใช้มือทำอย่างเงี้ย
มันร้อนอ่ะอาจารย์
เรากระจายความรู้สึกเนี่ยที่จะไปจดจ่ออยู่ตรงนั้นเนี่ยโดยให้มือเนี่ยไปเกาอยู่ที่อื่นเพื่อให้แบ่งเบาความเจ็บปวด
อ๋อ เออ
มันทรมาน
ก็คิดดูสิขนาดเราโดนน้ำร้อนลวกอ่ะเรายังแหม
นั่นคือ
ยังสะบัดมือแล้วสะบัดมืออีกเลยเออ
การโดนลวก การโดนลวกอย่างหนึ่ง
อันนี้มันโดนไหม้เลยนะ
ใช่
<laughs> มันไม่ลวกนะมันไหม้แล้วนะ
ว่าสมัยโบราณเขาบอกว่า
เออ
ถ้าเราไปดูคัมภีร์โบราณเขาก็จะบอกว่า
ค่ะ
พยายามทำจุดนี้
ค่ะ
ให้เปียกอยู่เสมอ
อ
คำว่าให้เปียกอืยู่เสมอก็คือทำบ่อยๆแล้วมันก็คือพอทำไปเสร็จปั๊บมันเบิร์นใช่ไหม
ม ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีตุ่มน้ำขึ้นมา
ถูกต้อง
ตุ่มน้ำข้างในมีน้ำ
ถูก
อันนั้นแหละคือเปียก
โอ้แล้วมันดีตรงไหน
ทำให้เปียกอยู่เสมอ คือพอมันแห้งก็ไปทำให้มันเปียก
เออ เออเออ เออ
แต่ผมก็ไม่ได้ทำบ่อยขนาดนั้นนะ
ฮ่าฮ่า
บางตำราก็บอกว่า3 ปีเนี่ยทำแบบนี้ทีหนึ่ง
อื
เพราะว่าพอมันเป็นแผลเป็นแล้วเนี่ย
ม ค่ะ
ร่างกายก็จะค่อยๆสร้าง เซลล์ผิวหนัง
เซลล์ขึ้นมาปิด
มาปิดมันก็จะตื้น
ถูกต้อง ถูกต้อง
3 ปีทำอีกที3 ปีเจ็บที
3 ปีก็เจ็บที
<laughs> เจ็บอย่างเงี้ย
<laughs> อันนี้คือการใช้วิธีการ
ไม่แนะนำคนอื่น
ม็อกซ่า อ๋อค่ะ
ไม่แนะนำคนอื่น
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเอามาป้องกันในกรณีของอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเราก็เอาแค่ให้มันร้อนให้มันแดงก็พอ
ใช่
ไม่ต้องถึงขนาดที่ว่าเอาไปจี้ให้มันไหม้เลยไม่ขนาดนั้น
ผมก็ไม่ได้เป็นเอาแบบเอาธูปมาจี้อย่างเงี้ย
ค่ะ
คือปั้นเป็นลูกแล้วก็วางแล้วก็จุด
ค่ะ ค่ะ อ๋ออันนี้ของอาจารย์แต่ถ้าในกรณีของเอาไปแก้อัมพฤกษ์อัมพาตก็ใช้ทั้งแท่งนี่แหละแล้วก็ลน
ล่นก็พอ
จะวนซ้ายวนขวาก็ไม่ว่ากันสักประมาณ 5-7 นาที
แล้ว ก็เตือนไว้นิดว่าคนเป็นเบาหวานต้องดูแลอย่างมาก
ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะค่ะ
นะครับ ต้องควบคุมไฟดีนะฮะตอน
ค่ะนะคะ นี่คือ4จุดเท่านั้นไม่มีส่วนอื่นประกอบเลย
ครับ
โอเคนะคะจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยตั้งใจจะชวนอาจารย์พูดถึงเรื่องของแผลกดทับนะคะเพราะว่าคนเราเนี่ยพอเรามีอาการป่วยบางครั้งลุกไม่ได้เดินไม่ได้เนี่ยนะคะปัจจัยจริงๆแล้วโรคภัยไข้เจ็บมันจะค่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะสิ่งหนึ่งที่ เรามักจะเจอในกรณีของคนที่นอนนานๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนอนจากการป่วยหรืออะไรก็ตามก็คือเรื่องของแผลกดทับนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันว่าการใช้ม็อกซ่าเนี่ยสามารถที่จะไปรักษาอาการของแผลกดทับได้ส่วนจะรักษาอย่างไรรักษาได้เห็นผลชัดเจนอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ